นกมีความงามและมีเสียงร้องที่ไพเราะ นอกจากนั้นแล้ว นกยังมีหน้าที่รักษาสมดุลธรรมชาติที่จำเป็นมากต่อระบบนิเวศ คลิปนกแต่ละชนิดนี้ที่นำมาให้ท่านรับชม หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีส่วนช่วยให้ผู้คนหันมาสนใจรักอนุรักษ์นกและทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆในโลกใบนี้ ก่อนที่จะสายเกินไปสวัสดีครับ คลิปนี้พบกับนกจับแมลงจุกดำ ซึ่งนกชนิดนี้ ผมพบมันที่วัดถ้ำเจ๊ก อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งมันกำลังเกาะอยู่บนกิ่งไม้ แล้วก็ลงไปเล่นน้ำนะครับ โฉบลงไปเล่นน้ำด้วย นกจับแมลงชนิดนี้เป็นนกที่มีขนาดเล็ก ตัวผู้มีสีน้ำเงินทั้งตัว มีจุดกลมสีดำบริเวณใกล้ท้ายทอย อกมีลายพาดสีดำ ท้องและขนคลุมโคนขนหางด้านล่างมีสีขาว ตัวเมียไม่มีจุดที่บริเวณใกล้ท้ายทอย และไม่มีแถบสีดำที่อก ลำตัวด้านบนเป็นสีน้ำตาลแกมเทา อกมีสีออกเทาๆ เราอาจพบนกจับแมลงจุกดำอยู่อย่างโดดเดี่ยวหรือเป็นคู่ และมักพบรวมอยู่กับนกชนิดอื่นๆ หากินตามกิ่งไม้พุ่มไม้ มันไม่ชอบอยู่นิ่ง มักเห็นบินไปมาระหว่างกิ่งไม้อยู่ตลอดเวลา เพื่อหาอาหารอันได้แก่แมลงชนิดต่างๆ ปกติแล้วจะกระโดดหากินใกล้ๆ โดยไม่ตกใจหนีไปไหน นกชนิดนี้ไม่ค่อยตื่นคนมากนัก ปกติจะกระโดดหากินอยู่ใกล้ๆกับคนได้ไม่ตกใจ ในช่วงฤดูร้อนต่อฤดูฝนเป็นช่วงที่นกจับแมลงจุกดำเริ่มจับคู่สร้างรังวางไข่ ทั้งคู่จะช่วยกันสร้างรังเป็นรูปถ้วย โดยใช้หญ้า เปลือกไม้ เศษพืชต่างๆ เป็นวัสดุในการสร้างรัง และก็ใช้ใยแมงมุมเป็นตัวอัดเชื่อมเข้าไปให้แน่นอีกชั้นหนึ่งเพื่อสร้างความแข็งแรง ปกติจะมีไข่ประมาณ สามถึงสี่ ฟองต่อรัง ทั้งพ่อนกและแม่นกจะช่วยกันฟักไข่ซึ่งใช้เวลาประมาณ สิบสอง วัน ลูกนกแรกเกิดจะยังช่วยตัวเองไม่ได้นะครับ ในช่วงนี้พ่อแม่นกก็จะช่วยกันดูแล จนกระทั่งนกมีอายุประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน จึงจะแข็งแรงพอและก็สามารถบินได้นะครับ เห็นไหมครับ แค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นมันก็จะสามารถบินได้แล้ว จากนั้นพวกมันก็จะทิ้งรังไปในช่วงแรก ลูกนกจะติดตามพ่อแม่นกไปสักระยะหนึ่งก่อนจะแยกย้ายไปหากินตามลำพัง ในประเทศไทยของเรานั้นนกจับแมลงจุกดำมีสถานภาพเป็นนกประจำถิ่นพบได้บ่อยทุกภาคของประเทศ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกท่านที่รักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ขอบคุณครับ